ใครนะคะที่มีปัญหาหน้ามันรูขุมขนกว้างแบบเรานะคะ บอกเลยนะคะ การแต่งหน้าจะง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ ถ้าเรามีสิ่งนี้ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ โฟร์ ยู ทู Matte Skin Primer นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น primer เนื้อบางเบานะคะ ที่ช่วยปรับผิวก่อนแต่งหน้าค่ะ ซึ่งมีนวัตกรรมพิเศษนะคะ ที่ช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ ให้ผิวเรียบเนียนขึ้นทันทีแบบ Soft Focus Effect ค่ะ และยังช่วยควบคุมความมันนะคะ ช่วยให้แต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ และตัวนี้นะคะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีพาราเบนน้ำหอมแล้วก็กลูเตนค่ะ เดี๋ยวเรามาลง primer ให้ดูกันเลยนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าในคลิปนะคะ ช่วงหน้าแก้มนะคะ จะมีปัญหาผิวมันแล้วก็รูขุมขนกว้างค่ะ แต่พอทา primer ไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าสามารถเบลอรูขุมขนได้ทันทีเลยค่ะและช่วยแก้ปัญหาหน้ามันด้วยนะคะ ทุกคนใครที่หน้ามันเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ พอลง primer เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าให้อารมณ์เหมือนแบบผิวเรียบเนียนเหมือนเราใส่ฟิลเตอร์เลยทุกคน นอกจากนี้นะคะ การลง primer ก่อนลง cushion หรือว่ารองพื้นนะคะ ยังช่วยแก้ปัญหา makeup เป็นคราบหรือว่าตกร่องได้ด้วยค่ะแต่พอเราลงรองพื้นหรือ cushion เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมันจะให้ลุคงานผิวที่เนียนกริบขึ้นไปสิบเท่าเลยค่ะซูมให้ดูถึงความเนียนชัดๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วมาดู finish look กันนะคะ ก็คือลุคงานผิวแบบกริบเวอร์สำหรับใครที่มีปัญหาหน้ามันรูขุมขนกว้างนะคะ แนะนำให้ลองใช้ primer ของ โฟร์ ยู ทู เลยนะคะ ทุกคนรับรองนะคะ งานผิวจะดูกริบขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย